มาดูขั้นตอนการจอดเทียบข้างนะ จอดเทียบข้างอันนี้เป็นการจอดเทียบข้างฝั่งซ้ายก่อนจะจอดต้องรู้ก่อนว่าซองอยู่ฝั่งไหนของเรานะครับ วิ่งตรงมาให้กระจกมองข้างเท่ากันนะ กระจกมองข้างเท่ากันปุ๊บหยุดรถปุ๊บซองอยู่ฝั่งไหนครับซองอยู่ฝั่งซ้ายหมุนซ้ายก่อนเริ่มต้นหมุนซ้ายถอยโค้งมาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวา เห็นป้ายทะเบียนคันด้านหลังหรือยังเห็นแล้วคือล้อตรงถอยมาตรงๆให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายบังไฟท้ายแล้วหมุนขวาครับเปิดด้วยซ้ายเมื่อกี้หมุนซ้ายก่อนใช่ไหมก็ต้องปิดด้วยขวาหมุนขวาครับหมุนขวาไหมหมดครับโค้งมาโค้งมาปุ๊บจนกว่ารถจะตั้งตรงเช็คกล้องมองหลังว่าเข้าไปใกล้ไหมถ้าเข้าไปใกล้ไม่มั่นใจปุ๊บหยุดรถคือรถตรงก่อนแล้วหมุนซ้ายดึงหน้าเข้ามาปุ๊บรถจะตั้งตรงขนานกับซอง แบบนี้เลยครับทีนี้เราก็มาจัดทรงเดินหน้าถอยหลังให้อยู่ตรงกลางซองแบบนี้เลย มือใหม่ทำแรกๆอาจจะยังไม่ตรงซองไม่อะไรก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะจับทางได้เองนะส่วนวิธีการถอยออกจากซองนะครับเดินหน้าจากซองถอยหลังมาก่อนให้สันกระโปรงนะครับอยู่ตรงกันชนด้านล่างของด้านหน้าของรถคันด้านหน้านะแล้วหมุนขวาออกไปให้หมดครับก่อนออกดูกระจกมองข้างก่อนนะว่ามีรถมาไหมถ้าไม่มีรถมาปุ๊บหมุนออกมาครับไหลออกมานี่มีระยะห่างประมาณนี้คือล้อตรง แล้ว ดึงซ้ายออกมาครับหมุนซ้ายออกมาปุ๊บรถเฉมาปุ๊บพอรถตั้งตรงคือล้อตรงขับตรงๆไปได้เลยแบบนี้ครับผม